สิทธิการจงสำลันลื่นโลกพ้นจากโศกโศกาทั้งวงศาพี่น้องมานั่งความสนลอนบัดนี้ข่อยขอถวายพรดีพรงามดวงวิเศษลือเดชด้วยพรไส้มีทั้งเราให้ดีให้งามตั้งไว้เว้นสอบพุงมอสาวพี่น้องหาบออกมาเป็นแล่นเป็นแล่นเหนียวน้องงามไขออกนั่งสะพางพร้อมพุงงูขุนขวนตามโบราณแต่เขาเราสองแพงนี่สอบที่เถ่าแก่ทั้งหลายวิทย์ก็บ่วิทย์สอบที่เถ่าแก่ทั้งหลายไฟก็บ่ไฟจึงไม้หอยคอยไฟไฟจึงบายปั่นเงินปั่นคำเปียงฟาดน้ำเราหยาดไหลตกน้ำเราตกใส่ดินให้นั่งธรณีอันอยู่ดินจงมาซอยคำแก่เจ้าเด้อน้ำไหลตกใส่น้ำให้พญาครุฑพญานาคอันอยู่น้ำมาซอยสู้ไฟจะไฟไปเบียงตาวันตกให้เจ้าได้จกคุมเงินคุมคำทวมศอกไฟจะไฟไปเบียงตาวันออกให้เจ้าได้เงินล้านเงินปอขาวดีไฟจะไฟไปเบียงหอละดีขี่ลี่และดันดาวทุกประเทศเท่าเทพาเทวดาฝูงใหญ่ยังอยู่คู่มูใหม่ไพพนมทั้งจอมเขาและนิโคตจงให้มาไผโผดปานี้จงให้เจ้าได้ทั้งดาบดวงดีดาบแก้วได้ทั้งเสียสนแซวมุกดาได้ทั้งแก้วพินล่าแดงปอดแก้วปันปอดแดงเฮียงพี่ทุนเหลียงน้ำเพิงมีข้าเกิงพันคำสัพพันนานาต่างๆแต่นี่มือนาบ่เงินหมื่นจงมาเกิดส่วนเนียนเจ้าเด้อบ่เงินแสนจงมาเกิดสวนอ้อยเจ้าเด้อบ่เงินลอยจงมาเกิดหัวกันใดย่ำเมื่อเจ้าเที่ยวทางไกลให้เจ้าได้ขี่มาแสดเที่ยวทางแดดให้เจ้าได้ขี่มาพรย่ำเมื่อใส่ยาโนนนี่ตะดิ่งสุขเบียงเบี่ยงสบายบานสุขสำราญยืนเท่าเท่าให้อายุได้ห้อยขวบพันวัสาคอยจึงก้าวตามบทพระคาถาสัพพัญญูเจ้าไว้ว่าสีสีสยตุภวังสยมังคลังดังนี้เทินสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเสนะละขังพันธามิสัพพโสอ่ะสาธุอ่ะเป็นอันว่าเสร็จพิธี